รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ English for ASEAN ครับพบกับผมและก็คุณพันช์นะครับในรายการนี้ได้เป็นประจำครับ
ค่ะสำหรับรายการนี้นะคะนำเสนอโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะซึ่งเป็นรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความพร้อมมากขึ้นนะคะกับการที่ไทยเรานั้นจะก้าวเข้าสู่ประชาคม ASEAN อย่างเป็นทางการในปี 2558 ค่ะ
ครับคุณพันช์ครับเราทำรายการนี้มาหลายตอนแล้วนะครับ
ค่ะ
และก็เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ ASEAN เยอะแยะมากมายเลยรวมถึงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของเราด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
วันนี้ผมรู้สึกว่าเราอยากพูดถึงความที่ ASEAN เป็นหนึ่งเดียวนะครับคุณพันช์และก็
ค่ะ
จุดที่จะทำให้ ASEAN เป็นหนึ่งเดียวเนี่ยเราก็อาศัยสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคุณพันช์ทราบไหมครับว่าคืออะไร
ค่ะ นั่นน่ะสิพันเคยสงสัยนะคะคุณทศ
ครับ
ว่าเพราะว่าองค์กรหรือว่าเขาเรียกว่า สมาคมใดก็ตาม
อืม ครับ
ที่เขามีการรวมตัวกันหรือมีการประชุมกันบ่อยๆเนี่ย
ครับ อืม
เขาจะต้องมีเพลงประจำของเขาใช่ไหมเวลาทุกครั้งที่เราเจอกันแล้วก็ควรที่จะเปิดเพลงของเราพันสงสัยว่า
ใช่ครับ อืม
ASEAN เขามีด้วยไหมคะ
ASEAN เองนะครับก็มีเพลงเหมือนกัน
อาเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะนำเสนอเพลง ASEAN นะฮะซึ่งคุณผู้ชมจะได้ฟังแน่นอนและเราจะมาแกะนะครับว่าแต่ละประโยคแต่ละคำเนี่ยแปลว่าอะไรนะครับเป็นภาษาไทยแต่อย่างแรกเลยนะครับคุณผู้ชมครับเรามารู้จักกับเพลง
ค่ะ
ASEAN ก่อนดีกว่าซึ่งชื่อเพลงนะครับมีชื่อว่าอะไรครับคุณพันช์
ค่ะ ชื่อเพลงว่า The ASEAN Way นะคะ ค่ะ
ซึ่ง The ASEAN Way ก็คือวิถีทางของ ASEAN นั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนที่ดิฉันจะเล่าให้ฟังนะคุณทศว่าเพลง
ครับ
The ASEAN Way เนี่ยเขาเกิดขึ้นมาได้ยังไงก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ารู้ป่ะ ว่าคนไทยของเราเป็นคนแต่ง
จริงเหรอครับ
ใช่นี่คือสิ่งที่แบบว่าน่าภาคภูมิใจมากๆในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะคะคุณผู้ชมคะคราวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าต้นกำเนิดของเพลง
อืม โอ้โฮ
ASEAN นะคะที่ชื่อว่า The ASEAN Way เขากำเนิดเกิดมาได้อย่างไรนะคะ
ครับ
สำหรับจุดเริ่มต้นของความคิดในการที่จะมีเพลงประจำ ASEAN เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกนะคะในการหารือในที่ประชุมกรรมการ ASEAN ว่าด้วยวัฒนธรรมและสารสนเทศครั้งที่ 29 ค่ะเพราะว่าเขากำหนดอยากจะให้มีเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเปิดในการทำกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับด้านวัฒนธรรมแล้วก็สารสนเทศในช่วงนั้นนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ ในช่วงนั้นเนี่ยเขาตกลงกันว่าที่ประชุมตกลงจะให้ใช้เงินจากกองทุนที่เป็นกองทุนสนับสนุนวัฒนธรรมเนี่ยมาเพื่อที่จะมาสนับสนุนให้เกิดการประกวด
อืม
การแต่งเพลงประจำ
อื
ASEAN ขึ้น
ม อืมครับครับ
นะคะ ต่อมาในการประชุมคณะกรรมการ ASEAN ว่าด้วยวัฒนธรรมและสารสนเทศครั้งที่ 32 29 30 31ประมาณอีก4ครั้งต่อมานะคะเขาที่ประเทศมาเลเซียเขาก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการละ
ครับ ครับ ครับ
ครั้งที่ 29มีความคิดขึ้นมาเฮ้ยเรามีเพลง
อือฮึ
ASEAN ดีไหมครั้งที่32ก็เลยแต่งตั้งคณะกรรมการใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะคะ
อืม <chuckles> ครับ
โดยที่เพลงเข้ารอบในครั้งนั้นเนี่ยคุณทศทายสิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันใบให้ก่อนว่ามีเพลงประเทศที่เข้ารอบเนี่ย1 2 3 3ประเทศประเทศอะไรบ้าง
ประเทศไทยแน่นอนอยู่แล้ว
เนี่ยถูกต้องค่ะ
อีก
2 ประเทศ
2 ประเทศจาก10ประเทศโอ้โฮคุณพันช์ครับ
คุณทศเรามีเขาเรียกว่ามีครูอยู่เรามีคำใบ้อยู่จากนิสัยของคนประเทศนั้นๆถูกต้องอีกประเทศหนึ่งอีกประเทศหนึ่งเลย
เอางี้ มาเลเซีย สิงคโปร์
คุณทศไม่น่าพลาดเลย
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ อาอีกครั้งหนึ่งฟิลิปปินส์
ถูกต้องนะคะในครั้งนั้นเนี่ยมี3ประเทศที่เข้ารอบคือไทยมาเลเซียฟิลิปปินส์ซึ่งแต่ละประเทศนี่คือรักความสนุกสนานแล้วก็รักเสียงเพลงทั้งนั้นเลยนะคะ
โอ้โฮ อันนี้ ครับ อืม ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าอันนี้ผมไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะครับอันนี้คือสดๆเลยที่ผมเดาว่าฟิลิปปินส์เพราะว่าเขาเป็นประเทศที่พูดภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับ
อืม
มาเลเซียก็มีการพูดภาษาอังกฤษเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่เหมือนที่คุณพันช์พูดนะครับรักในการแต่งกลอนแต่งเพลงนั่นเองครับ
ค่ะซึ่งในปีนั้นนะคะ ปรากฏว่าเพลง ASEAN Song of Unity หรือ ASEAN O ASEAN จากประเทศฟิลิปปินส์เป็นผู้ชนะไปนะคะแต่ว่าเพลงนี้ก็ไม่ได้รับความนิยมอะไรกันมากนะคะ
อืม ครับ
ไม่รู้จักแพร่หลายนั่นเองนะคะเพราะว่าใช้เฉพาะในการประชุมคณะกรรมการที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็สารสนเทศเท่านั้น
อืม อือฮึ
ถ้าเกิดเป็นประชุมกันด้านอื่นเขาก็ไม่เปิด
ครับ
ก็เลยไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะในปี 2551 เนี่ยก็ได้มีการจัดประกวดอีกรอบนึงนะคะเพื่อที่จะให้เป็นไปตามกฎบัตร
อืมครับ
ASEAN ซึ่งระบุกฎบัตร ASEAN บทที่ 40 เขาระบุเลยว่าควรจะมีเพลง
ครับ
ASEAN นะคะ
ครับ
แล้วก็ มีการประกวดอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะคะสำหรับการตัดสินนั้นมีคณะกรรมการจากสมาชิก ASEAN ประเทศละ1คน
อื
ที่ประกวดนะคะจากผลงาน
ม
99 เพลงที่เข้าประกวดเนี่ยเขาคัดให้เหลือเพียง
ครับ
10 เพลงสุดท้ายเท่านั้นนะคะ
อืม แล้วก็มีกรรมการ10ท่านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะและนอกเหนือจาก
อืม
10 ประเทศนี้นะคะเขาก็ยังมีกรรมการจากประเทศนอก
ครับ
ASEAN อีก 3 ประเทศนั่นได้แก่ญี่ปุ่นจีนแล้วก็ออสเตรเลียค่ะ
อ๋อครับ อืมครับ
โดยที่ประชุมนะคะมีมติเป็นเอกฉันท์นะคะ
ครับ
ตัดสินให้เพลง The ASEAN Way ของประเทศไทยนะคะที่ประพันธ์โดยคุณกิติคุณสดประเสริฐผู้ที่ แต่งทำนองแล้วก็เรียบเรียงนะคะคุณสำเภาไตรอุดมผู้ที่แต่งทำนองและคุณพยอมวลัยพัชรานะคะแต่งเนื้อร้อง
อืม
ให้เป็นเพลงประจำ ASEAN ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยของเรานะคะ
ครับ ถูกต้องครับและชนะเหมือนที่คนฝรั่งเขาเรียกกันนะครับว่า landslide victory นะครับก็คือคะแนนห่างขาดจากทุกคนเลยซึ่ง landslide นี่คือเหมือนมาด้านเดียวเลยนะครับอย่างนั้นเอง
ค่ะ
อืม
คุณทศฟังอย่างนี้แล้วอยากฟังไหม
อยากฟังมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่เคยฟังเพลง ASEAN มาก่อนและผมเองนะครับก็ยังไม่เคยฟังเหมือนกันครับคุณพันช์
ใช่พันก็ยังไม่เคยฟังเหมือนกัน
ยังไม่เคยใช่ไหมครับแต่ว่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับตอนที่ประชาคม ASEAN เปิดอย่างเป็นทางการและเราควรรู้ไว้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปฟังเพลง The ASEAN Way กันดีกว่าครับ
ค่ะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราได้ฟังเพลง The ASEAN Way คุณทศชอบไหมคะ
อืม ชอบมากครับรู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งเดียวจริงๆเลยครับคุณพันช์
ค่ะ
ชอบมากครับ
เป็นทำนองที่ติดหูด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อเพลงนะคะและความหมายของเพลง The ASEAN Way กันทีละบรรทัดนะคะ
ครับ ครับ
สำหรับประโยคแรกนะคะ Raise our flag high sky high. Raise our flag high sky high.
ในประโยคนี้นะคะเราก็มีคำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะคำว่า raise raise แปลว่ายกหรือชูนะคะ และคำว่า flag flag แปลว่าธงค่ะ อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ high high หมายถึงสูงนะคะสำหรับประโยคนี้เนี่ยเราก็จะแปลว่าให้พวกเรายกธงของเราขึ้นสูงไปเสียดฟ้าค่ะ
ครับมาที่ท่อนที่ 2 บ้างครับ ท่อนที่ 2 ก็มีบอกว่า embrace the pride in our heart embrace the pride in our heart ซึ่งคำที่น่าสนใจในประโยคนี้นะครับก็คือ embrace embrace ซึ่งแปลว่าอบกอด และก็รู้สึกภูมิใจไปด้วยนะครับ ในสิ่งสิ่งนั้นส่วน pride ก็คือความภาคภูมิใจนั่นเองนะครับคุณผู้ชม และ heart heart แน่นอนอยู่แล้วก็คือหัวใจครับ ซึ่งประโยคนี้นะครับ embrace the pride in our heart ก็คืออบกอดให้รู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งสิ่งนั้นนะครับ ภูมิใจแล้วก็ให้เก็บไว้ในหัวใจด้วยครับ
ค่ะ มาดูประโยคถัดมานะคะ ASEAN we are bonded as one. ASEAN we are bonded as one. เรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะ ASEAN ASEAN ก็หมายถึงประชาคม ASEAN นะคะ bonded bonded คำนี้หมายถึงผูกหรือมัดหรือรวมกันนะคะ ส่วนคำว่า as one as one หมายถึงเป็นหนึ่งเดียวค่ะ จากประโยคนี้นะคะเราจะสามารถแปลได้ว่า ASEAN นะคะเรามาผูกมัดนะคะหรือว่ามารวมกันเป็นหนึ่งเดียวค่ะ
ครับ และประโยคต่อไปนะครับคุณผู้ชมก็คือ looking out to the world looking out to the world ซึ่งคำว่า look out นะครับก็คือมองออกไปให้ไกล to the world ก็คือในโลกนี้นั่นเองครับ ซึ่งคำว่า world world ก็คือโลกนี้นะครับ ถ้าแปลประโยคนี้คือ looking out to the world มองออกไปให้ไกลสู่โลกนี้ก็หมายถึง ASEAN นะครับให้มองออกไปให้ไกลสู่โลกนี้ เพราะว่าเราจะเป็นจุดสำคัญในโลกโลกนี้แล้วครับ
ค่ะ ถัดมาค่ะ For peace, our goal from the very start. For peace, our goal from the very start. สำหรับคำศัพท์ในประโยคนี้นะคะคำว่า peace peace แปลว่าสันติหรือว่าความสงบสุขนะคะ ส่วนคำว่า goal Goal แปลว่าเป้าหมายค่ะ และอีกหนึ่งคำที่น่าสนใจนะคะ start start แปลว่าเริ่มต้นค่ะสำหรับประโยคนี้นะคะเราก็สามารถแปลได้ว่าสำหรับเรื่องของสันติหรือว่าความสงบสุขนะคะ นั่นคือเป้าหมายของเราตั้งแต่เริ่มต้นหรือว่าตั้งแต่แรกเริ่มนั่นเองค่ะ
ครับ และประโยคถัดไปนะครับคุณผู้ชมก็คือ and prosperity to last and prosperity to last ซึ่งคำที่น่าสนใจมากนะครับก็คือคำว่า prosperity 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 ก็หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ และ last นะครับ last ในความหมายนี้ไม่ได้หมายความว่ามาสุดท้ายหรือหลังสุด แต่ to last นะครับหมายความว่าขอให้มีและขอให้เป็นอย่างตลอดไปหรือตลอดกาลนั่นเองครับ ซึ่งพอเขาบอกว่า and prosperity to last ก็หมายความว่า และขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปหรือตลอดกาลก็ได้ครับ
ค่ะสำหรับอีกประโยคนึงนะคะ We dare to dream. We dare to dream. สำหรับประโยคนี้นะคะ เรามีคำศัพท์ที่น่าสนใจคือคำว่า dare dare แปลว่ากล้านะคะ กล้าที่จะทำอะไรนะคะ และคำว่า dream dream แปลว่าความฝันค่ะ We dare to dream ก็แปลว่าเรากล้าที่จะฝันนะคะ
ครับกล้าที่จะฝันหรือกล้าที่จะใฝ่ฝันในสิ่งดีๆครับคุณพันช์และก็อีกประโยคนึงที่คล้องจองกับประโยคของคุณพันช์เลยนะครับก็คือ
ค่ะ
we care to share we care to share คำว่า care นะครับคุณผู้ชมครับก็คือใส่ใจนะครับใส่ใจในสิ่งสิ่งหนึ่ง แล้วก็ to share share ก็คือแบ่งปันครับ ซึ่งประโยคนี้นะครับ we care to share เราใส่ใจที่จะแบ่งปันกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบ่งปันในเรื่องของสินค้า ในเรื่องของความรู้ หรือในเรื่องของวัฒนธรรมนั่นเองครับ
ประโยคถัดมาค่ะ Together for ASEAN. Together for ASEAN สำหรับประโยคนี้นะคะเป็นประโยคต่อเนื่องจากประโยคของคุณทศนะคะที่บอกว่าเราใส่ใจนะคะที่จะแบ่งปันสิ่งต่างๆ ซึ่งกันและกันนะคะคำว่า
ครับ
together together แปลว่าด้วยกันนะคะหรือว่าร่วมกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยในประโยคของพันเนี่ยก็จะแปลต่อจากของคุณทศว่าเราใส่ใจที่จะแบ่งปันสิ่งต่างๆด้วยกันนะคะร่วมกัน together for ASEAN สำหรับพวกเราชาว ASEAN ด้วยกันนั่นเองค่ะ
ครับและประโยคสุดท้ายนะครับก็พูดท่อนเมื่อสักครู่ใหม่นะครับที่คุณพันช์และผมได้พูดนะครับก็คือ we dare to dream We care to share for it's the way of ASEAN นะครับ ซึ่งประโยคแรกก็คือ we dare to dream เรากล้าที่จะใฝ่ฝัน We care to share เราใส่ใจที่จะแบ่งปัน และประโยคสุดท้ายที่เปลี่ยนไปนะครับ เป็นประโยคปิดท้ายด้วย for it's the way of ASEAN for it's the way of ASEAN ซึ่งคำว่า way นะครับก็คือแนวทาง of ASEAN ก็คือของ ASEAN นะครับ ซึ่งประโยคสุดท้าย for it's the way of ASEAN ก็คือ เพราะว่านี่คือแนวทางของประชาคม ASEAN ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับเพลง The ASEAN Way นะคะก็มีเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพันนะคะจะนำเสนอเวอร์ชันภาษาไทยนะคะ
พลิ้วลู่ลมโบกสะบัด ใต้หมู่ธงปลิวไสว สัญญาณแห่งสัญญาทางใจ วันที่เรามาพบกัน ASEAN เป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว ASEAN ยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปัน เศรษฐกิจมันคงก้าวไกล
เพราะไหมคะคุณผู้ชมคะคุณทศเวอร์ชันภาษาไทยเป็นยังไงคะเมื่อเทียบกับเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
ครับ ไม่แพ้ภาษาอังกฤษทีเดียวเลยครับ เพราะทั้งคู่เลยครับคุณพันช์ครับ
ค่ะ ค่ะ เราได้ฟังเพลง The ASEAN Way ซึ่งเป็นเพลงประจำของ ASEAN ไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะไป search บนอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ฝึกร้องกันได้ เพราะพันเชื่อว่าเราคงจะได้ยินเพลงนี้กันบ่อยมากขึ้นนะคะ เมื่อเรานั้นก้าวเข้าสู่ประชาคม ASEAN ในปี 2558 ค่ะ
ถูกต้องครับ และเมื่อสักครู่ได้ฟัง ทำนองเพราะๆเป็นภาษาไทยบ้างแล้วนะครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมหลายคนคงอยากฟังภาษาอังกฤษเพราะๆจากน้องออย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปพบกับน้องออยในช่วง Zoom English กันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับออยและ Zoom English ค่ะ วันนี้นะคะออยก็จะมาชวนคุณผู้ชมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ คุณผู้ชมคะหากว่าเรามีเพื่อน ASEAN เวลาเด็กเพื่อนผู้ชายเขาคุยกันเนี่ยส่วนมากเขาก็จะคุยกันเรื่องของกีฬาใช่ไหมคะแต่สำหรับเราผู้หญิงเนี่ยนะคะ เราก็ไม่อยากคุยเรื่องกีฬานะคะ คุยกันเรื่องดนตรีดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็อาจจะถามเพื่อน ASEAN ว่า เขาเนี่ยชอบดนตรีประเภทไหนนะคะ การสอบถามก็ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ ถามแบบนี้นะคะ What type of music do you like? What type of music do you like? นะคะ ซึ่งแปลว่า คุณชอบดนตรีแบบไหนคะ นะคะคำว่า what what แปลว่าอะไรนะคะ ได้ยินกันบ่อยมากๆ คำต่อไปค่ะ type type แปลว่าประเภทหรือชนิดนะคะ ส่วนคำว่า music music หมายถึงดนตรี และ like like แปลว่าชอบค่ะ ถ้ารวมกันเป็นประโยคนะคะ ก็จะเป็น What type of music do you like? What type of music do you like? แปลว่าคุณชอบดนตรีประเภทไหนแบบไหนคะ เมื่อเราถามนะคะด้วยประโยค What type of music do you like? เพื่อนเราค่ะก็จะตอบมาเป็นประเภทของดนตรีที่เขาชอบ โดยขึ้นต้นประโยคว่า I like แล้วตามด้วยประเภทนะคะ เช่น I like jazz นะคะ I like jazz แปลว่าฉันชอบดนตรีแจ๊ส หรือว่าถ้าเป็นเพื่อนชอบฮิปฮอปก็จะตอบว่า I like hip hop. I like hip hop นะคะ หรือว่าถ้าเป็นดนตรีที่คนนิยมกันมากเลยใช่ไหมคะ คือป๊อปนั่นเอง เขาก็จะตอบว่า I like pop song. I like pop song นะคะ หรือว่าเพื่อนบางคนเนี่ย หรือว่าคุณผู้ชมก็ได้นะคะ เวลาตอบอาจจะอยากตอบแบบสั้นกว่านั้น ก็คือให้ตอบประเภทดนตรีที่ชอบไปเลยค่ะ เช่น jazz music jazz hip hop pop song นะคะ jazz hip hop pop song ถ้าเพื่อนตอบว่าเขาชอบดนตรีแจ๊สแล้วเนี่ย ถ้าเราชอบเหมือนเพื่อนเลยเราก็พูดไปเลยค่ะว่า so do I นะคะ oh so do I แปลว่า ฉันก็เหมือนกัน ฉันชอบดนตรีแจ๊สเหมือนกันนะคะจำไว้เลยนะคะว่า so do I เนี่ยแปลว่าชอบเหมือนกัน เป็นการใช้การตอบกลับนะคะ เมื่อเพื่อนเนี่ยพูดอะไรมาแล้วเราเนี่ยคิดเหมือนกันหรือชอบเหมือนกัน สามารถใช้รูปประโยคนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าในกรณีที่เพื่อนตอบมาว่าเป็นฮิปฮอปแต่ว่าเราเนี่ยชอบลูกทุ่งนะคะ คนไทยอาจจะชอบลูกทุ่ง เราก็บอกเขาไปว่า I prefer country music. I prefer country music นะคะ ซึ่งแปลว่า ฉันชอบเพลงลูกทุ่งมากกว่าค่ะ ฉันชอบเพลงลูกทุ่งมากกว่าค่ะ โดยคำว่า prefer prefer แปลว่ามากกว่า หรือว่าชอบมากกว่านั่นเองนะคะ และ country music country music แปลว่าเพลงลูกทุ่งค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชอบดนตรีที่สนุกสนานนะคะ เช่นดิสโก้นี่นะคะ ก็ตอบไปค่ะว่า I prefer disco music. I prefer disco music ซึ่งแปลว่า ฉันชอบเพลงดิสโก้มากกว่าค่ะ หรือว่าสำหรับคุณผู้ชมบางคนที่อาจจะชอบเหมือนออยนะคะ ก็คือชอบเพลงคลาสสิกนะคะ เวลาตอบเพื่อนนะคะ ก็ตอบว่า I prefer classical music. I prefer classical music แปลว่า ฉันชอบเพลงคลาสสิกมากกว่าค่ะ นั่นเองนะคะ เมื่อเพื่อนตอบมาว่าชอบดนตรีอะไรแล้วเนี่ย เราก็อาจจะชวนคุยต่อไปเลยค่ะว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงชอบดนตรีประเภทนั้นนะคะคำภาษาอังกฤษค่ะก็คือ Why do you like it? Why do you like it? นะคะ โดยคำว่า why why แปลว่าทำไม นะคะ และคำว่า like like ก็แปลว่าชอบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น why do you like it? Why do you like it? จึงแปลว่าทำไมคุณถึงชอบล่ะคะนะคะทำไมคุณถึงชอบล่ะคะ เวลาที่ตอบเนี่ย เมื่อประโยคนะคะคำถามขึ้นต้นว่า why เวลาตอบเนี่ยต้องขึ้นต้นประโยคคำตอบว่า because because ที่แปลว่าเพราะว่า ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเขาชอบ classical music ใช่ไหมคะ ชอบดนตรีคลาสสิก เขาอาจจะตอบว่า because it's soft because it's soft นะคะ แปลว่า เพราะว่ามันเป็นดนตรีที่เบาๆ เพราะว่าคำว่า soft เนี่ยก็หมายถึงอ่อนโยน หรือว่าเบาๆ นั่นเองนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะชอบเพลงลูกทุ่งนะคะ ก็ตอบเขาค่ะว่า it's because it's sweet because it's sweet ซึ่งหมายถึงมันหวานๆนะคะ ฟังดูหวานๆ เนื้อเพลงหวานๆ เป็นต้น หรือว่าบางคนที่ชอบดนตรีที่สนุกสนานก็อาจจะตอบไปค่ะว่า because it's lively นะคะ because it's lively เพราะคำว่า lively เนี่ยนะคะ แปลว่ามีชีวิตชีวา หรือว่าบางคนชอบดนตรีเบาๆนะคะ ก็จะบอกว่า because it's relaxing because it's relaxing ซึ่งแปลว่าเพราะว่ามันผ่อนคลายนะคะ ดนตรีเนี่ยมันช่วยทำให้เขาผ่อนคลายได้ เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ออยก็ได้นำเสนอการใช้ภาษาอังกฤษสำหรับการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องดนตรีนะคะ ทั้งประเภทดนตรีนะคะ ชอบไม่ชอบ เล่นไม่เล่นเล่นดนตรีชนิดไหนไปแล้ว ก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ใช้ประโยชน์จากบทสนทนาที่เราเรียนรู้กันไปวันนี้นะคะ วันนี้ออยนะคะ แล้วก็ Zoom English ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะและนั่นคือช่วง Zoom English จากน้องออยนะคะ คุณทศสังเกตไหมคะว่าทุกๆ
ครับ
ครั้งที่เรากลับมาเจอคุณผู้ชมเนี่ยน้องออยเนี่ยมีแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ หวังว่าพวกเราก็คงมีแฟนคลับเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าพวกเราทำเพื่อรายการนี้ ก็ขอให้คุณผู้ชมนะครับ จะเป็นแฟนคลับผมคุณพันช์หรือน้องออยก็ตาม ขอให้คุณผู้ชมได้ติดตามรายการดีๆ อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะสำหรับ feedback รายการนะคะเรายินดีรับฟังเสมอหรือว่ามีคำแนะนำหรือเรื่องราวต่างๆที่คุณผู้ชมสนใจอยากจะชมนะคะหรือว่าอยากจะทราบเกี่ยวกับ
ครับ
ASEAN นะคะก็สามารถที่จะส่งความคิดเห็นต่างๆรวมถึงคำแนะนำนะคะมาที่อีเมลของรายการเราได้ค่ะ
ครับและตอนนี้เราก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ และก็ต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาก็เป็นนะครับทำรายการได้สนุกดีจริงๆ แล้วคุณผู้ชมก็คงได้ความรู้ ASEAN เยอะทีเดียวเลยแหละครับในรายการ
ค่ะ
English for ASEAN ก็อย่าลืมนะครับหาข้อมูลเกี่ยวกับ ASEAN เรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของตัวเองไปเรื่อยๆครับ
ค่ะกลับมาพบกับพันและคุณทศใหม่นะได้ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ